ทุกคลิปต้องมีแฮชแท็กนะคะทุกคลิปต้องมีแฮชแท็กแฮชแท็กหลักและแฮชแท็กรองลองไปคิดดูแฮชแท็กหลักก็คือสิ่งที่ ถ้า เรายังเป็นแฮชแท็กหลักก็จะเป็นสินค้าที่เราขายบริการที่เราทำนะคะกลุ่มลูกค้าหลักๆของเราสวัสดีค่ะกุ้งนิชา สวัสดีค่ะ มาตอนพี่นิต้ากำลังจะลงไลฟ์เลย love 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 ขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจพี่นิต้านะคะคือแฮชแท็กหลักก็คือแฮชแท็ก สินค้าและบริการที่เราจะขายหรือที่อยู่ในคลิปนั้นนะคะแล้วก็ กลุ่มลูกค้าของเราที่เราจะนำส่งแฮชแท็กรองก็คือแฮชแท็กรองนะแฮชแท็กรองก็คือ จะเป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวกับพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมความชอบหรือสิ่งที่สามารถทำควบคู่กันนะคะเพื่อนำส่งให้กับกลุ่มลูกค้าหรือ พฤติกรรมของลูกค้าที่ใกล้เคียง นะคะ พี่แหวนขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณเช่นกันนะพี่แหวนติดตามไว้เลยติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวนิต้าจะมาแบ่งปันให้นะคะ ในช่องนะจะแบ่งปันให้ตั้งแต่ step แรกเลยนะคะของมือใหม่เลยนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้ลงในส่วนของมือใหม่ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแต่ว่ามองว่าทุกคนมีช่องของทุกคนแล้วนะคะทีนี้ทุกคนจะทำช่องของทุกคนคือต้องการจะปั้นช่องนะคะพี่นิต้าก็เลยมาแบ่งปันในเรื่องของแนวทางการปั้นช่องให้นะคะสำหรับในวันนี้เนาะ นะคะอย่าลืมนะการบ้านนะทุกคนลองไปดูนะคะว่าเฮ้ยแฮชแท็กหลักของเราเป็นอะไรเช่นยกตัวอย่างอย่างของพี่นิต้าแฮชแท็กหลักของพี่นิต้านะคะก็คือ สอนมือใหม่นะคะสอนมือใหม่สร้างตัวตนบน TikTok อันนี้คือแฮชแท็กหลัก แฮชแท็กความรู้ก็คือแฮชแท็ก unique tiktok unique tiktok แนะแนว นะคะคอร์สออนไลน์แบบนี้นะคะหรือว่าแฮชแท็กรองของพี่นิต้าก็จะเป็นอะไรคะอาจจะเป็น มือใหม่ นะคะแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ หรือว่า ปั้นช่อง เนี่ยแบบนี้ค่ะมันก็จะอยู่ในกลุ่มแบบนี้นะคะอยู่ในกลุ่มที่เราต้องการจะให้คลิปของเรานำส่งเหมือนกับหลายๆคนที่เจอคลิปของพี่นิต้าก็มาจากที่การที่ AI เขาเรียนรู้สิ่งที่คุณต้องการรู้นะคะหลายๆคนเจอพี่นิต้าจากคลิปวิดีโอเพราะกำลังหาอะไรคะทุกคนอยากรู้วิธีการสร้างตัวตนทุกคนอยากรู้วิธีการไลฟ์สดทุกคนอยากรู้วิธีการปั้นช่องก็มีโอกาสที่จะมาเจอคลิปของพี่นิต้าเพราะพี่นิต้าได้นำส่งจาก แฮชแท็กต่างๆเนี่ยไปให้ AI เขานำส่งไปเจอกับคนที่สนใจในเรื่องนั้นๆอยู่นึกออกไหม นึกออกเนาะ นะคะวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง